Madeline คือตุ๊กตาที่สร้างจากตัวละครหญิงในหนังสือภาพสุดคลาสสิกที่เด็กๆรักมาหลายรุ่น ด้วยบุคลิกกล้าหาญ ร่าเริง และมีชีวิตชีวา ต้นฉบับจากหนังสือ Madeline เขียนโดยลูดวิก เบเมลแมนส์ ศิลปินและนักเขียนอเมริกันเชื้อสายออสเตรีย ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามเก้า เรื่องราวเล่าผ่านกลอนง่ายๆ เกี่ยวกับเด็กหญิง สิบสอง คนในโรงเรียนประจำที่ปารีส ภายใต้การดูแลของแม่ชีมิสแคเวล โดย Madeline เป็นเด็กที่ตัวเล็กแต่กล้าหาญ เผชิญเหตุการณ์ต่างๆ อย่างไม่หวั่นเกรง สะท้อนหัวใจที่เข้มแข็งและเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ Madeline ยังถูกดัดแปลงเป็นแอนิเมชันโทรทัศน์ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง สองพันหนึ่ง โดยคงคงเรื่องเดิมพร้อมเสียงพากย์ เพลงเปิด และข้อคิดอบอุ่นใจสำหรับเด็กๆ ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ บริษัท Eden's Toys Incorporated จากสหรัฐอเมริกาได้รับสิทธิผลิตตุ๊กตา Madeline อย่างเป็นทางการ โดยออกแบบให้ใกล้เคียงกับภาพในหนังสือต้นฉบับ เช่น ผมบ๊อบสีแดง หมวกเหลืองทรงกลม ชุดโค้ทสีน้ำเงิน และใบหน้ายิ้มแย้มที่ดูเป็นมิตร ตุ๊กตา Madeline ถูกผลิตออกมาในหลายรูปแบบ ได้แก่ Posable Doll ตุ๊กตาขนาด แปด นิ้ว Soft Doll ตุ๊กตาผ้าขนาด สิบห้า นิ้ว Jumbo Doll ตุ๊กตาขนาด ยี่สิบ นิ้วขึ้นไป และรุ่น Talking Madeline นอกจากนี้ยังมีรุ่นย่อยได้แก่ Storybook Series ที่ใส่ชุดคริสต์มาสหรือชุดในลอนดอน รุ่น Friends of Madeline ตุ๊กตาเพื่อนร่วมชั้น เช่น โคอี้ แดเนียล นิโคล รุ่น Genevieve the Dog ตุ๊กตาสุนัขสีน้ำตาลของ Madeline และ Playsets and Accessories เช่น รถโรงเรียน เตียงเด็ก โต๊ะเรียน และเครื่องแต่งกายต่างๆ ตุ๊กตา Madeline แบบดั้งเดิมของ Eden Toys เลิกผลิตแล้ว หลังบริษัทปิดกิจการในช่วงต้นยุค สองพัน ในเวลาต่อมามีบริษัทอื่น เช่น Kid Delight และ Learning Curve เข้ามาผลิตของเล่นภายใต้ลิขสิทธิ์ Madeline ซึ่งรวมถึงหนังสือเสียง เกมการเรียนรู้ และตุ๊กตารุ่นใหม่ที่แตกต่างจากตุ๊กตาแบบดั้งเดิม ดังนั้นปัจจุบันจึงไม่มีการผลิตตุ๊กตา Madeline แบบดั้งเดิมอีกแล้ว ทำให้กลายเป็นของสะสมหายากที่มีคุณค่าทางจิตใจ